คำเตือน รายการต่อไปนี้ไม่ใช่รายการธรรมดา อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหา ตื่นเต้น เร้าใจเกินไปสำหรับเยาวชน ควรมีผู้ปกครองดูแลกันอย่างใกล้ชิด
หรือควรแอบดูกันอย่างมิดชิด ไม่ควรดูต่ำกว่าวันละสองครั้งโดยไม่แชร์
นะจ๊ะ
ที่ว่างมาถ่ายรายการได้คือเมียไม่เอาแล้ว
อ๋อเดี๋ยวให้น้องเขาเหยาะเหยาะซอสให้
อ่าหยอดซอสโอ้เดียว
แหม
สองมึงอะสองมือเลยนะไข่เค็มนี่ไงนี่ไง
ไข่เค็มเนาะอันนี้ก็ใบเตย
เนี่ย อันนี้ใบเตย
ตอยว้า
ชาไทย
ว
เฮ้ยอันนี้แปลกนะ
อันนี้ข้าวเตาะ
ไหนทำไงนะเฮียหลีอาหลีเฮียพร้อมไหม
อาลีเฮียอาลีอาลีเฮียชอบเปิดตูดเวลาถ่ายรายการหนูเป็นนมชมพูค่ะ
แล้วชมพูไหม
เออ
ดูปะไปก่อนนะคะ
เราก่อนเลย
อามาเรียเลยได้ไหมจบจบไป
เฮ้ย เจ๊เจ๊อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาเฮียเฮียเฮียกูเป็นคนไม่ชอบเฮียอะไรแบบนี้
ตอนนี้นะครับอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับปาป้า
ว้า
ว้า
บิย่าเป็นไง
ว
สุดยอดไหม
ว
น่ากินมาก
สุดยอดน่ากิน
เคยกิน
ครับ
มากไม่เคยค่ะแบบครบเซตแบบนี้ไม่เคยเลย
แบบนี้ไหม เป็นเซตแบบนี้เลยนะ ร้านนี้ที่เด่นมากๆก็คือว่าขนมปังสังขยา
อืม
สังขยาของเขาเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ทำอาหาร
เยิ้มมากอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คุณจะต้องเข้าใจคุณคุณรู้ไหม
ผมทำไม่เป็น
เขาต้องใช้เป็นไข่ดงไข่แดงมาทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาทำเมนูนี้นะครับเขาสมัยก่อนเขาจะต้องเป็นคนที่ชอบเจาะไข่แดง
อ๋อเหรอ ครับ อ๋อเห
อืม
อ่า
รอถึงจะทำแล้วอร่อยเนี่ยเหรอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่แต่หนูชอบเตาะนะเตาะ
อ๋อ
จะปะ
ไข่
อ๋อชอบเตาะแต่ต้องทำท่าเตาะ
ไหนทำไงนะเนี่ยเอาจริงนะตอนน้องทำไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าลิ้นน้องสั่นมาก
สิบแปดลิตร
เดี๋ยวต้องทำมือทำมือตอนทำมือตอนเตาะ
ซื้อแบบ
เนี่ย
อะไรนะ
อันนี้
ทำมือตอนเตาะ
มือมือตอนเตาะ
ไม่แบบนี้อย่างนี้
อันนี้หมายถึงไข่ต้มนะไข่ต้มเอาไว้บนนี้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปเตาะลองดูเอ๊ะมันมันสุกจริงยัง
ยาอ่า
อ่าคุยกันเรื่องไข่ต้มอยู่
สาบาน
ใช่
สามารถตายฟรีอ้าวเมนูวันนี้ฮะ
ครับ
มีเซตอาหารเช้า
น่าทานมากครับ
ใช
มี่ไข่กระทะ
ไข่กระทะ
ว้าว
อ่ามีขนมปังสังขยา
สามหน้าเลยนะ
เออ
อันนี้น่าจะไข่เค็มแน่เลยอะแบบ
อ๋อ อันนี้อะไรลูกไข่เค็มเหรอ
น่าจะเป็นไข่เค็มนี่
ไข่เค็ม
ไข่เค็มเนาะอันนี้ก็ใบเตย
ไงนี่ไง เนี่ย อันนี้ใบเตย
ตอยว้า
ชาไทย
ว
เฮ้ยอันนี้แปลกนะ
อันน่ากินนะ
ชาไทยปกติจะเป็นสีส้มๆใช่ไหมแต่ว่าที่ร้านเนี้ยดูเผินๆนะคล้ายๆช็อกโกแลต
เอ อ เออเครื่องดื่มล่ะของผมนี่เป็นชาไทยหวานน้อย
อ่า
อื ม
หนูเป็นนมชมพูค่ะ
แล้วชมพูไหม
เออ
ดูปะ
ไม่บอกแล้วว่าไอ้คนถามมันจะได้รับคำท้าทายไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นอะไรเจ้าของร้านเป็นอะไร
แบบ
ลองร้านทำไม
มึงเอามือมึงเอามือลูบลูบหัวทำไม
เห็นหันไปทางพี่ป๋องแล้วหันมาทางพี่ก๊อฟไงครับ
อ๋
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงแบบมึงตาจ้องไปกระพริบเลยเออ
อ เขาลุ้นลุ้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เหรอ
ลุ้นลุ้น
ลุ้นอยู่ว่าอร่อยไหม
เออลุ้นว่าอร่อยไหม
แล้วมันน่ารักนะมันไล่เมียมันเข้าไปข้างหลังในครัวนะมันจะยืนดูคนเดียว
ปอง จะไม่บอกสิอ่ะแล้วกลับมาตรงนี้นะครับ
อ่า ครับ
ชมพูไหม
นมนมชมพูไหม
ชมพู
ป๋องเนี่ยมึง
ชมพู
มาก
เนี่ยมึงชอบขัดขวางอะป๋อง
ชมพู
อร่อยม
เออ
ถ้าเกิดเดี๋ยวเขาก็จะเมื่อกี้เขาจะเปิดให้ดูอยู่แล้วอะ
าก
<laughs> แล้วไงไปโมเสสเอาเงี้ยเหรอ
คือพี่ก๊อฟช้าไงคือพ่อแบบทำอะไรแบบปุ๊บเลยเร็ว
อ๋อพี่ อ๋อมันต้องไว
ต้องไวสิ
มันเหมือนแบบอยู่ในแบบว่า
สายเลือด
จังหวะเคลิ้มเคลิ้ม
สันดาน
<laughs>
ไม่ได้เหนื่อยเรื่องนะสันดาน
สืบสันดานกันไปเอ
คือรายการนี้ไม่ต้องเน้นเคลิ้มอ่ะ
อ ครับผมเออ
อ่าเขาชินเขาชินเขาเป็นบ่อย
อ๋อ
แล้วของพี่ก๊อฟนี่คืออะไรโซดา
ของผมเป็นโซดาแดงมะนาว
อ๋อแดงมะนาวโซดา
แดงมะนาวโซดาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตชิมที่น้ำก่อนเลย
อืม
เออ
แต่ละคนและอธิบายกันหน่อยว่ารู้สึกยังไง
เชิญเลย
ซ่าไหม
บ้างนะเอาเอาของพี่ป๋องก่อน
ผมมันเป็นคนชอบทานชาอยู่แล้ว
เออ
อืม
แต่ขออนุญาตคือไม่ชอบทานหวานมากก็เลยบอกทางร้านว่าขอหวานน้อย
เออ ความเข้มข้นอ่ะ
แล้วก็ได้ความเข้มข้นความหวานน้อยกำลังที่เราอยากกินพอดี
ค่ะ
อ่า
รสชาติดีเลยครับ
อ่า
อันนี้ชมเลยว่าชาดีอร่อยครับ
อ่ามามาของของโซเฟีย
ของหนู นะคะเป็นนมชมพู
จ้ะ
ครับ เออ
อ้าวเหรอ
อันนี้ก็คือเป็นหวานปกติแต่ว่าเป็นหวานปกติที่ไม่หวานมากไม่หวานแบบบาดคอไม่หวาน
อ๋อ อืม
อ่าอ่
อ่
ตัดขัด
า
ไม่หวานเป็นเบาหวาน
า
อ่
อ่
ก็คือหวาน
า
า
แบบโอเค
เป็นไงแดงโซดามะนาว
เฮ้ย โอเคนะ
เหรอ
คือพอดูดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีความซ่าของโซดาอยู่
ซ่าไหมคะซ่าไหม
อืม
แล้วก็ความหอมของน้ำแดงก็ยังอยู่ด้วย
จ้ะ
ค่ะ
ส่วนมะนาวเนี่ย
เป็นไง
ก็จะเปรี้ยวกำลังดีไม่ได้เปรี้ยวจนแหลม
อ่า อ่า
อื ม
ทั้งสามแก้วนี้ทำไมถึงอร่อย ผมบอกเคล็ดลับให้ครับ
ทำไมอ่ะ คือ
เพราะให้เมียชงฮะ
ไอตัวเจ้าของร้านผู้ชายทำอะไรไม่เป็น
ยืนไปอย่างนั้นแหละเนี่ยเนี่ย
ยิ้มอย่างเดียว
เอ
เนี่ยอย่างเงี้ย
พี่เขาน่า
อ
เออ
รักพี่เขาน่ารัก
เนี่ยถามว่ามือล้วงกระเป๋าเนี่ยมันทำอะไรอยู่อ่ะ
ปืนไงมันมีปืนอยู่ในกระเป๋า
อืมเขย่าไข่อยู่
อ๋อมันไม่ใช่มันไม่ใช่แนวโหดเหรอ
ตื่นมันตื่นไข่มันตื่น
ไม่ใช่แนวโหดอะไรเลย
การแสดงการแสดง
กลับมา กลับมาชิมต่อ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 เอาไงดี
มา กินสิเอายังอ่ะ
เริ่มยังคะอุ้ยน่ากิน
อะ
ผมมาจองอันนี้
มาก
ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกัน
มันต้องเล่นเกมเอาเป็นคำพูดแล้วกัน
จ้ะ
อาเฮียหลีอาหลีเฮีย
อาเฮียหลี
สิบครั้งติดกัน
อาเฮียหลีอา
เร็วๆ
พร้อมไหม
หลีเฮียอาเลียอาหลีเฮีย
ไม่เกินสองครั้งไง
พร้อมไหม
อ่ะถือไม้ลูก
พร้อมไหม
อ่ะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ใครก่อนนะคะ
เราก่อนเลย
อามาเรียเลยได้ไหมจบจบไป
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไรหยดเหรอ
เอามือปาดหน้าทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เอามือปาดหน้าทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนก็เหมือนก็เมื่อกี้เลย เอามือเอามือ
อ้าว อาเฮียหลีอาหลีเฮียสิบครั้ง
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาหลี
เร็วกว่านี้ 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 เร็วกว่านี้
อาเฮียหลีอาหลีเฮียอาเฮียหลีอาเลีย
เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
ไม่
ได้ไปห้า
ไม่ตอนแรกมันได้นะ
ได้ไปห้า
เนี่ยมาจี้อ่ะจี้
ได้ไปห้าได้ไปห้าได้ไปห้า
อ่ะ
ตาใคร
อ่ะพี่บอก
อาเยลีอาลีเยอาลีเยเจเจอาเยลีอาลีเยอาเยลีอาลีเยอาเยลีอาลีเยอาเยลีอาเยเยเยกูเป็นคนไม่ชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้กูถามจริงๆนะใครมันคือคนคิดไอ้ไอ้ไอ้คำเหล่านี้เนาะ
ไอเกมเนี้ย
หนึ่งสองสามอาเฮียหลีอาหลีเฮีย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 หกคุณอดกิน
ฮะอดกินเลยเหรอ
ใช่อดกินเลยเรากินกันสองคน
ส่วนมากเขาจะชอบเล่นเกมที่อะไรที่พ่อ
เปลี่ยนคนแพ้ไป
พ่อเล่นไม่ค่อยได้
ยืนถอดกางเกงริมถนนได้ปะ
เอาได้แต่อ่านกินเสร็จแล้วไปถอดเกงริมถนนได้เอาป่ะ
กูว่ารถจะชนตายห่าก่อนนะไปถอดกางเกงกลางถนนอย่างนั้นน่ะจะบ้าหรือไงอ่ะ
ไม่ พ่อเขาชอบเปิดตูดเวลาถ่ายรายการ
ปังปิ้งไข่เค็มลาวา
เออโอ้โห
ผมชอบแบบนี้มากเลยขนมปังแบบเนี้ย
เฮ้ย
ที่เป็นก้อนๆแล้วปิ้งๆอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เอ
โอ้โห
้ ยโอ้โหมันดูด
โอ้
มันมากอร่อยมากเออจริงๆก้อนหนึ่งนี่คุ้มมากนะ
เอาเอาเอา เออโอ้โหนี่เอาไปกด
ชิ้นหนึ่งเนี่ย
อืม
โอ้ยนี่เออเออ เออ
อ
เอือ
ม
อืมเดี๋ยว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 มี
อืม
อะไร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 ป๋องนี่อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทิชชู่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 อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่อยู่ไหนวะ
มันเยอะ
อยู่นี่ควาย อยู่นี่อยู่นี่เออ
เห็นปะ หนูบอกแล้วพี่ก๊อฟอะไม่ทานหรอกพ่อเร็วสุดมันอยู่ใน
สันดาน
ป๋องเราก็เอา
นี่
ช้าตลอด
จากหอยเขาดิ
นี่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 ผมได้มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเก็บไว้
ไม่
เอาไปพีมวลสาร
<laughs>
อันดับแรกเลยก็คือแบบชิ้นใหญ่มากไม่ต้องกลัวเลยว่ามาซื้อเราจะไม่คุ้มขนมปังนะคะเวลากดลงไปคือนิ่มมากตัวเขาเรียกว่าอะไรคะ
ไข่เค็ม
texture ของไข่เค็มเนี่ย
ไข่เค็มลาวา
ซอสก็คือเยอะเต็มขนมปังแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็
อนุญาตให้ป้อนผู้หลักผู้ใหญ่ได้
อืม
ได้นะเอ้าไม่แดก
อืม กูเอ้ยเอ้ย
ไม่แดก
ของดี
กูผู้ใหญ่สุดในร้านแล้ว
ไม่
อ่างก
ไม่
งกกูอีก
ไม่ของดีไม่กิน
ไม่ ไม่
อ๋อของดีไม่กูกินด้วย
เออกินทำไมอะ
ไม่ไม่
งกด้วย
อร่อย
โอ้ย ไข่กระทะไข่แดงเต็มๆเลยอ่ะ
อ่ะมันต้องอย่างนี้ดิ
อ่า
ต้องอย่างนี้ดิลองชิมก่อนว่ารสชาติการทำไข่ของเขาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ถ้าจะให้ดีนะ
อืม
อืม
ไอ้ตรงด้านล่างเนี่ยมันต้องมีกรอบนิด
อ่า
อืม
ๆนะแล้วก็ไข่มันควรจะเป็นแบบกลางๆ
อ่า
ค่ะ
สุกๆดิบๆหน่อยๆนะทีนี้ถ้าหากว่าไข่ดาว
อ่า
ยัง
เราทานเข้าไปปั๊บ
ยัง
อืมยัง
นะ
ยัง
ยัง
แล้วมันมีการโรยยังอะไรยัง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 ดูไม่น่ากินเพิ่มได้
เออ ยังไม่แดกอีก โอ้ย แดกแต่พ่อเอ้ย กูก็จ้องมองจนกูจะแบบเออน้ำลายกูไหลแล้วเนี่ย
โอเค อืม
อะไรนางกวัก
กัดปาก
<laughs>
เฮ้ย
หนูปวดท้อง
ตรงตามที่ผมพูดหมดเลยเขาจะกรอบหน่อยๆนะแล้วก็ไอ้ตัวเนื้อไข่ขาวอ่ะเหนียวนิดๆเฮ้ยดี
อ่าอ่า แล้วก็มีนี่หมูยอด้วยนะหมูยอ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว
หมูยอ
เออลองชิม
เดี๋ยว
กุนเชียงแล้ว
หมูยอหมูยอ
กินกับคุณ
ก็เป็นหมูสับ
กุนเชียง
กุนเชียงใช่ไหมกุนเชียง
อ่าเหยาะเหยาะแม็กกี้ไหมเหยาะซอสไหม
หมูยอ
หยอไหมคะ
อ่าซอสอยู่นู่นหมู
หมูสับอย่างนี้นะเดี๋ยวให้น้องเขาเหยาะเหยาะซอสให้
อ่าเหยาะซอสหน่อยปะ
เหยาะอย่างนี้มันดูห่างเหินเออเออโอ้
ได้ใกล้ชิดหน่อยอ่า
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
ไม่ต้องเขย่า
ไม่มันไม่งั้นมันไม่
อ่าไม่ออก
อ๋อ
ออก
ไม่ออก
อ๋อมันคือเขย่าขวดแหละอ๋อ
เออเขย่าขวด
อ๋อเดี๋ยวเชิญครับเชิญครับชิม
อ่า
ชิมอ่ะเวลาที่ใส่ซอสแล้วมันจะมี
อือหื
texture ยังไง
อ ก็จะแบบ
หืม
มีความแบบ เค็ม
เหยาะเยอะชิบหาย
<laughs> เค็ม
หยดเดียวพอ เอางี้งั้นกติกาคือความที่คุณแพ้เกม
ยังไงคะ
จ้ะ
คุณกินเองไม่ได้
ทำยังไงอ่ะ
ต้องน้องป้อนเท่านั้น
เอาได้สิขอ
น้อง
อุ้ย
แม็กกี้นิดนึงขอแม็กกี้นิดนึง
ป้อนเท่านั้นเลย
หย่อถ้าหย่อแบบนั้นคือเค็มเลยนะ
นิดเดียว
แหมมือ
สองมึงอะสองมือเลยนะเมื่อกี้กูมือเดียวนะอะไรเนี่ย แล้วอะไรทำไมต้อง
พอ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 
ทำไมต้องซบไปด้วยอ่ะ
ท็อปด้วยพริกไทยหน่อยด้วยพริกไทยด้วย
พริกไทยไหมคะ
อ๋อพริกไทยโอ้โหไม่อยากจะปล่อย ทำไมให้เขาลุกไปเอาพริกไทยไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวน้องมันล้ม
อ๋อเหรออ๋อผมล้มอ่ะเออเออเออกำลังดีกำลังดีเอออ่ะต้องป้อนอ่ะต้องป้อน
อ๋อโอเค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 กำลังดีเลย อ่า
ก็ต้องคนด้วยนะคะ
ไม่ต้องคนไม่ต้องคน
ชอบไหมชอบคนไม่คน
ไม่ต้องคนไม่ต้องคน
อ่าไม่ต้องคนอ่าอ่า
อ้าวแล้วมันพริกไทยมันอยู่อย่างนี้นะพ่อ
ได้ได้ปกติไข่ลวกมันบึ๊บเลยไง
หน่อยเดียวนะหน่อยเดียวพอแล้วพอแล้ว โอ้ยเอาโดบแล้วเว้ยโอ
พ่อยาไหม้
ยโอ้ย
ยานี่ไหม
เป็นไงเป็นไง
นึกไปถึงตอนเราเด็กๆก่อนไปโรงเรียน
เออเออ เออเออ
นึกไปถึงตอนนี้ไปนั่งแล้วกาแฟแล้วอาแปะปู่ย่ามานั่งกินกาแฟกันอย่างเงี้ย
เออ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  อะไรอย่างเงี้ยนะ
ดูนั้น
ไม่คือตอนนี้พ่อก็เป็นอย่างนั้น
ได้
เขานี่ก็คือไม่มีการตัดออก
อืม
เพราะ
โอ
เอาไว้
้
เกิดเกิดปีแพะ
อะไร ไม่แล้วมันยังไงมันไว้ทำอะไรมันไว้ไซส์อะไรแล้วมันฟินใช่ไหม
เอาเอาไว้ซ้าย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 ไว้ขยี้
หรอ ฟินไหม
ฟิน
ผมอยากให้คุณผู้ชมนะมาอยู่ตรงมุมที่ผมนั่งอยู่
เล็ก
แล้วคุณจะรับรู้ได้ถึงความเอื้ออาทร แล้วก็มันเหมือนเราได้มองเห็นอนาคตเฮ้ยนี่แหละนี่คือภาพในอนาคตที่เราจะได้เห็นผู้ชายคนนี้ครับคุณผู้ชมมีชีวิตที่สุขสบาย
ใช่ โอ
อื้
ยหา
ม
มีแต่คนมาป้อน
ความรักความเมตตา
มาดูแล
ขึ้นเพลงนี้ด้วยเพลงนี้ต้องมา
ไม่ต้องลุกไปไหนเลย
กูก็มีลูกมีเมียดูแลกู
ทุกวันนี้คือที่ว่างมาถ่ายรายการได้คือเมียไม่เอาแล้ว
อ๋อ
เมียบอกไปไหนก็ไปเลย
อย่าเอาเรื่องจริงมาคุยดิ
เมีย เมียตัดหางเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
น่ารัก จริง
อันนี้คืออะไร
ไม่
จิมจิม
แล้วมากินอะไรของหนูหนูไม่ให้กิน
อร่อย
ของคุณเป็นอันนี้ไง
ก็มันมีทั้งสามอัน
อยากกินอยากกินลาวาเฮ้ยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยเลย
อร่อยมากค่ะ
เออ เป็นไงเป็นไง
อืมสังขยาดีมาก
หวานหวานเลยป่ะพ่อ
อืม
เยิ้มๆเลยเนาะ
เยิ้มๆเลย
เหรอ
อืม ใบเตยหอมมากเขาไม่หวานเกินไปอ่ะ
กินละ เนาะอืม
เออ
ไส้คือมันมันกำลังกำลังดีอ่ะ
นี่คุณผู้ชมผมอยากชิมอันนี้ที่สุดเพราะว่าผมสงสัยว่าทำไมชาไทยของเขามันต้องสีเข้มขนาดนี้เอ้า
ไม่ใช่มันโหลดเดี๋ยวมันกลัวไม่มันไม่ดัง
ก็น้องเขาวางไว้ที่โต๊ะ
ไม่เป็นไรมันดังดัง
ไม่คือเราอะเอาออกไปไงว่า
เธอเขาเอาออก
ไม่ใช่เดี๋ยวกลัวไม่มันจะโดนนี่นี่
แต่เขาไม่อยากเน็บ
มันบังพ่อ
เสียงจะได้ชัดๆไม่เป็นไร
เอาคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวผมผมยังไม่ชิมผมต้องเคลียร์กระป๋องก่อนเอางี้เอางี้นะมันมัน
ไม่ใช่เดี๋ยวเสียงมันเบา
ไม่ เดี๋ยวโทษนะครับคือน้อง น้องอยากจะถอดอย่างนี้มาวางไว้บนโต๊ะ
เพื่อเพื่ออะไร
อ่า
ก็คือแค่นี้แค่นี้ไงแค่นี้ไงแล้วคุณจะทำไม
พี่กอฟเพื่ออะไรเพื่อให้เราเห็นอะไร
ผมก็คิดว่ามันควรจะปิดดีกว่าเพราะว่าเสียงมันเบา
เออไม่แต่ว่าพี่ป๋องต้องเข้าใจว่าคือน้องที่ก็อาจจะใครหลงขยับไม่ถนัดเขาก็เลยอยากจะเอาอันนี้อ้าวโทษนะครับมาวางไว้ตรงนี้
ใช่
มันไม่ได้
แล้วมันต้องยังไงวะ
เดี๋ยวเสียงมันเสียพูดไปมันไม่ได้ยินเอางี้เอาตรงกลางแล้วหยอดไปแล้วไม่ต้องเหน็บอ่ะ
จบ
เนี่ยพอมึงทำอย่างเงี้ยกูก็ไม่กล้าหยิบหรอก
เดี๋ยวเสียงมันไม่ได้ยินเออ
เหรอ
ใช่
เอาไว้นะเอาไว้นะ
ไม่อะ
เออ
เออเอาคุณผู้ชมครับกลับมาชิมนมกันต่อเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ชาไทย
อืม
เฮ้ยช่วยกันชิมหน่อยอธิบายไม่ถูกมันอร่อยแต่อธิบายไม่ถูกเฮ้ยมันอร่อยเลยอ่ะ
กรอบ เอาลิ้นมาเยอะๆลิ้นลิ้นลิ้น ลิ้น
บาง ลิ้นมันเนี่ยนะ
น่ากลัวมาก
อืม
กลมกล่อมอ่ะ
มันเข้มข้น
เข้มข้นอ่ะมีความเข้มข้น
อันจริงๆที่ที่ไปทานร้านอื่นอันนี้ก็คือจะเหมือนเหมือนกันอันนี้มันเหมือน
อร่อย
อืม
กันใบเตยแต่อันเนี้ยเขาไม่เหมือนใครเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าคือเรากินไปมันไม่เหมือนชาที่ชาไทยที่
เนาะ
อืม
เรากินอ่ะมันเหมือนมันเขาผสมอะไรเข้าไปในนั้นด้วย
อืม
นะเข้มข้นนะ
เฮ้ยอันนี้
แต่เหมือนโอวัลติน
เฮ้ยอันนี้เด็ดมากมามาลองชิมกันดู
ว่า
อืม
แล้วคุณลองบอกซิว่าคุณรู้สึกยังไง
นะ
อ้าวแนะนำนะครับมาที่ร้านนี้กัน
จ้า
อยู่ถนน
เทพรักษ์
เออเทพรักษ์อยู่ริมถนนเลย
อ่าฮะ ครับหาไม่ยากแล้วก็จอดรถตรงริมถนนได้เลยร้านเปิดทุกวันเปิดทุกวันตั้งแต่
เออตั้งแต่สี่โมงจนถึงสี่ทุ่มครับ
สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
อ่า
ชื่อร้านว่า
ปาป้าเบีย
อ่า
นะครับถ้าหากว่าคุณมาแล้วร้านยังไม่เปิด
ครับ
คุณรอหน่อย
อ่าถ้าคุณมาตีห้าคุณก็ลองสี่โมงเย็นอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็เปิดให้คุณอ่ะ
ก็
ผมหมายถึงว่าเออนิดๆหน่อยๆสิ
เออ ครับ
สมมติว่ามาสามโมงครึ่งเงี้
อ่
อ่
ยก็รอห
า
า
น่อย
ครับแป๊บเดียว
ค่ะ
สี่โมงสี่โมงเย็นก็เปิดแน่นอน
แต่ว่าเป็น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 อาหารที่ทานตอนเย็นแล้วได้ได้ feel นะ
ใช่
นะครับมาทานแบบเออแบบร้อนๆชาร้อนๆขนมอะไรเงี้ยนะขนมปัง่ปิ้งได้นะ
ใช คือได้ได้ได้ตลอดคือไม่จำเป็นต้องเป็นตอนเช้า
จริง
นะ
เท่านั้นคือมัน
ใช่
อืม
สามารถทานได้ตลอด
มาได้ทั้งครอบครัวเลย
ครับผม
ส่วนเสาร์อาทิตย์เขาเปิดช่วงเช้าด้วย
สองรอบ
นะครับวันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดตีสองถึงตีสี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผับ
เสาร์อาทิตย์ยังไงนะลูกพี่
เสาร์อาทิตย์เปิดแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงครับ
เออ
เสาร์อาทิตย์นะสองรอบนะแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมง
อ่า
แล้วก็พักแล้วก็เปิดทีตอนสี่โมงเย็น
อ่า
ถึงสี่ทุ่ม
อ่าคุณอาจจะสงสัยอ้าวแล้วช่วงสิบเอ็ดโมงสี่โมงเย็นเขา
อืม
ครับเขาไปเที่ยว
ทำอะไร
ไปเที่ยวนครนายกแล้วก็กลับมาบางวันช่วงว่างเขาก็ไปเที่ยวโคราชบางทีเราไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยแต่
ของ
อ่า
ก็กลับมาเปิดทาน
ค่ะ
เนี่ย
อืม
เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเข้าใจเลยนะ
ไม่มีสาระ
เวลาคนเราอายุเยอะๆอะ
ไป
ครับ
เลอะเลือนเออเข้าใจ
จะเป็นอย่างเงี้ยเลย ไปเรื่อยไปเปื่อย
อยากติดตามต้องไปตามที่ไหน
ค่ะก็วาร์ปมาได้เลยนะคะ ไอ จี เอ่อโซเฟีย underscore ล่างกวินตานะคะภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็ Facebook พิมพ์คำว่าโซเฟียนะคะภาษาไทยขึ้นเลย
อื
อ่าแล้วก็ไปธรรมเนียมนะฮะก่อนลาจากไปเนี่ยเชิญชวนหน่อยบอกมากดไลค์กด
ม
subscribe นะ
ค่ะ
กดแชร์กดกระดิ่งให้กับรายการยองยองซอย
จ้ะ อะไร
ถ้ารายการยองยองซอยหน่อย
ยองยองซอยเหรอยอง
อ่ะ
ยอง ซอยซอยซอย
นี่แหละนี่แหละโอ้โห
โอ้
ทำไมยิ่งนับ
เต็มสิบให้ห้าเลยพ่อเต็มสิบให้สิบ
ทำไม
เออ
ทำไมยิ่งนับวันเขายิ่งเก่งกว่าเราวะ แปลกจังเลยอ่ะ
แล้วเข่าก็ไม่ค่อยดีด้วยเมื่อกี้ดังป๊อกเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะดิ้ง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 แล้ววันนี้นะคะพวกเราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะกับรายการ
แล้วก็กดกระดิ่ง เออ นะ
ยองยอง
ยังยัง
ซอย
ซอ คลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดนะฮะ คลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอ้า กดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับ สนุกจริงๆ สุดยอดฮะ ขอบคุณทุกคนมากครับ